ผมมื้อนี้วิทย์ภูเขียวนะครับ มีควายโคมแม่ลูกครับผมนะครับ มาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ อ่ะ วิทย์ภูเขียวกับสีเจ้าจักหน่อยครับผมนะครับ ความสูงวิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่กับควายมันก็บ่นิ่งครับผม อยู่ในระหว่าง 130 ถึง 135 ครับผม สำหรับควายตัวนี้นะครับ ควายราคาหลักหมื่นนะครับ อยู่ในระหว่างเด้อครับเด้อนะครับ ประมาณนะครับ 30 ขึ้นฮอด 135 ครับผมนะครับ ควายบ่นิ่งนะครับ วิทย์ภูเขียวสิแจ้งจั่งซั้นครับผมนะครับ สำหรับวิทย์ภูเขียวเปิดในราคานี้เป็นควายตัวดีสำหรับราคานี้ครับผมนะครับ ควายหลักหมื่นนะครับ แม่ลูกลูกแม่ครับผมนะครับ แม่ลูกลูกแม่ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวรับประกันตำหนินะครับ เล็บดีนะครับ เล็บดี ลำตัวดีครับผมนะครับ คือตาแต้มดีแท้ควายก็ได้ ตาแต้มเหลียวมาเห็นแตะไกลเด้อ เบิ่งนะครับเด้อนะครับ
แต้มเบ้าเด้อ
เดี๋ยววิทย์ภูเขียวจะให้เบิ่งรอบตัวจักหน่อยประกอบการตัดสินใจครับผมนะครับ มีตาแต้มมีปากคาบแก้วแท้ควายธรรมดานี่ฮะ แน่นอนเถอะว่า เบิ่งรอบตัวจักหน่อยนะครับ บ่มีตำหนิ ขาทกหางดอกบ่มีครับผมนะครับ โคมแม่ลูกนะครับ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับผมนะครับ ผู้เอาไปต่อนะครับ วิทย์ภูเขียวก็เว้นระยะให้อยู่นะครับ เว้นระยะให้เอาไปต่อได้ครับผมนะครับ ควายโคมนี่นะครับ แม่ก็เป็นตัวดีครับผม สำหรับราคานี้นะครับเด้อนะครับ เป็นตัวดีผู้เอาไปต่อก็เอาไปต่อได้ครับผมนะครับ อ่ะ วิทย์ภูเขียวให้เบิ่งแม่แล้วนะครับ วิทย์ภูเขียวสิมาให้เบิ่งลูกสาวครับผมนะครับ นี่คือลูกสาวออกใหม่ๆครับผมนี่นะครับ คือลูกสาวออกใหม่ๆนะครับ ออกใหม่ๆ จับเชือกขึ้นพี่ จับเชือกขึ้น จับเชือกขึ้น นี่ครับผมนะครับ พร้อมลูกสาวนะครับเด้อ แม่พร้อมลูกสาวครับผมนะครับ ลูกยังออกใหม่ๆครับผมนะครับ พุ่นไปแล้ว <laughs> อ่ะนะครับ วิทย์ภูเขียวว่ามาพอสมควรแล้วครับผม สำหรับควายตัวนี้ ควายโคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา 68,000 ครับผมนะครับ จับขึ้นนะพี่ จับขึ้นจักบาทนะ 68,000 ครับผมนะครับ 68,000 ราคาย่อมเยาครับผมนะครับ ราคาย่อมเยา ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้วก็ทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้เด้อครับเด้อ ควายราคาหลักหมื่นนะครับ ที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอเค พ่อตัวราคาควายราคาส่ำนี้เนาะ
โอ้ย ก็พอฟังแต่ว่า
นี่นะครับ ได้ลูกสาว เป็นตัวอุโยที่ดีครับผมนะครับ
ออกไม่ซ้ำบ่มีปัญหา
ออกใหม่ครับผม ลูกสาวเป็นตัวดีครับผม แม่ก็เป็นตัวดีสำหรับราคานี้ครับผม